จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงTop4ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ Line @ตูน33วันนี้ผมจ่าแตงTop4ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 3 คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึกกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีกันก่อนเลยนะครับเลชเช่พบกับกายารี่เลชเช่เจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในศึกกัลโช่ เซเรียอาพวกเขาก็ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอ 2 เกมแล้วก็แพ้มา 2 เกมติดนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดก็คือบุกไปแพ้ทางด้านของอาตาลันตามา0-1 ตอนนี้เลชเช่อยู่อันดับที่ 13 ของตารางนะครับแข่ง 18 นัดมี 20 คะแนน ส่วนทางฝั่งของกายารี่นี่ฟอร์มโอ้โหบอกเลยว่าห่วยมากกว่านั่นเองนะครับผม 5 เกมหลังสุดในทุกรายการพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่ชนะใครมา 4 เกมติดนะครับโดยที่ในศึกกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีเกมนัดล่าสุดนี่เสมอกับทางด้านของเอมโปลีไป0-0 ส่วนอีก 3 เกมนี่คือพ่ายแพ้หมดนะครับตอนนี้ทางด้านของกายารี่อยู่อันดับที่ 18 นะครับอยู่โซนท้ายตารางแข่ง 18 นัดมีเพียงแค่ 14 คะแนนเท่านั้นนะครับดัช head to head ของทั้งคู่นะครับผมก็ต่างฝ่ายต่างชนะกันได้ครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าในรอบ 5 เกมนั่นเองเจ้าถิ่นไม่ชนะเลยนะครับผมดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าทางด้านของเลชเช่เสมอเสียหายเล็กน้อยต้องชนะสถานเดียวเท่านั้น ซึ่งแม้ว่าเลชเช่นี่ฟอร์มการเล่นจะไม่ดีก็ตามแต่กายารี่เวลาเล่นเป็นทีมเยือนก็ไว้วางใจไม่ได้เลยนะครับดังนั้นเกมนัดนี้อยากจะให้เชียร์ไปที่เลชเช่คิดว่าน่าจะสามารถเฉือนเอาชนะไปได้ครับไปกันที่ศึก เอฟเอ คัพนะครับผมคู่ระหว่างมิลวอลพบกับเลสเตอร์ซิตี้เป็นเกมคู่ระหว่างศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนั่นเองนะครับมิลวอลเจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพก็ต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะครับผมชนะ 3 เสมอ 2 โดยที่สามารถเก็บชัยชนะมาได้ 3 เกมติด แล้วก็เก็บคลีนชีทได้ทั้ง 3 เกมติดเลยนะครับผมโดยที่เกมนัดล่าสุดนี้ก็คือบุกไปชนะบริสตอลซิตี้1-0นะครับตอนนี้ทางด้านของมิลวอลก็ขยับอันดับขึ้นมานะครับอยู่อันดับที่ 15 26 นัดมี 32 คะแนน ส่วนทางฝั่งของเลสเตอร์ยังฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องนะครับผม 5 เกมหลังสุดในศึกแชมเปี้ยนชิพนี่พวกเขาก็ไม่แพ้ใครนะครับชนะถึง 4 เกมด้วยกันแล้วก็หลุดเสมอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น โดยที่เกมนัดล่าสุดนี่ก็เปิดบ้านถล่มทางด้านของฮัตเตอร์ฟิลด์ทาวน์ไปได้สบายๆนะครับ4-1 ตอนนี้พวกเขาก็เป็นจ่าฝูงนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ขึ้นชั้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้าอีกด้วยนะครับ head to head ของทั้งคู่ก็เป็นทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ที่เหนือกว่านะครับชนะ 4 จากการเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดส่วนมิลวอลชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับโดยที่ครั้งสุดท้ายนะครับที่มิลวอลเอาชนะเนี่ยก็คืออยู่ในศึก เอฟเอ คัพเนี่ยแหละครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้1-0 เมื่อปี 2017 ครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าเลสเตอร์ซิตี้เฉือนชนะคะแนน ประตูเดียวก็เพียงพอแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้มิลวอลกำลังมานะครับผมส่วนเลสเตอร์ซิตี้ไม่แน่ใจว่าจะเน้นในศึกพรีเมียร์ในศึก เอฟเอ คัพหรือเปล่านะครับ เพราะว่าพวกเขายังมีลุ้นในการ ทำคะแนนนะครับในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพก็ว่าได้นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นตัวเต็งที่ขึ้นชั้น ดังนั้นเรื่องของเกมฟุตบอลถ้วยนี่ก็มีโอกาสที่ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้อาจจะทิ้งได้และมิลวอลเล่นในบ้านช่วงหลังๆฟอร์มดีด้วย ดังนั้นมีโอกาสที่มิลวอลจะสามารถยันเสมอในเกมนั้นนี้ได้ ดังนั้นเชียร์ไปที่มิลวอลครับไปกันอีกคู่หนึ่งนะครับผมเชลซีพบกับเปรสตันนอตเอ็นนะครับเชลซีเจ้าถิ่นนะครับผม 5 เกมหลังสุดในทุกรายการพวกเขาก็ฟอร์มดีมากๆนะครับชนะถึง 4 เกมด้วยกันแล้วก็หลุดเสมอไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น โดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับผมก็คือเปิดบุกไปชนะทางด้านของลูตันทาวน์3-2นะครับผมแต่สิ่งที่น่าสนใจของเชลซีก็คือว่าไม่สามารถเขาเรียกว่าเก็บผลการแข่งขันได้ก็จริงแต่ไม่ถึงแต้มต่อที่นักลงทุนวางไว้นะครับผมส่วนทางด้านของเปรสตันนอตเอ็นช่วงนี้ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับผม 5 เกมหลังสุดในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็แพ้ถึง 4 เกมด้วยกันนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดนี้ก็บุกไปแพ้ทางด้านของซันเดอร์แลนด์นะครับ0-2 ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 14 ของตารางคะแนนเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับมีแข่ง 26 นัดมี 35 คะแนน Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นเชลซีที่เหนือกว่านะครับชนะ 4 จากการเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดนะครับโดยที่ครั้งสุดท้ายที่ทางด้านของเปรสตันนอตเอ็นเนี่ยบุกมาชนะเชลซีได้เนี่ยต้องย้อนกลับไปถึงปี 1958 นู่นเลยนะครับเปรสตันนอตเอ็นสามารถบุกมาชนะได้ 2-0 ดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าทางด้านของเชลซี 2 สกอร์ได้ 2 สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับถ้าอยากจะเต็มอิ่มเต็มเม็ดเต็มหน่วยต้องไปถึง 3 สกอร์ด้วยกัน ซึ่งต้องบอกว่าแม้ว่าฟุตบอลจะ คนละชั้นกันก็ตามแต่ชั่วโมงนี้เชลซีเป็นทีมที่ใช้คำว่าเรื่องของเกมรับค่อนข้างไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่นะครับส่วนเกมรุกนี่ก็ต้องบอกว่าดีวันดีบางวันและก็ไม่ดีบางวันนะครับแม้ว่าแต่เปรสตันนอตเอ็นก็ต้องบอกตรงๆว่าช่วงระยะหลังๆนี่ อาการไม่ค่อยดีนะครับผมแต่ก็มีโอกาสที่ทางด้านของเปรสตันนอตเอ็นจะแพ้เฉือนก็เป็นไปได้ ดังนั้นเกมคู่นี้อยากจะให้กัดฟันเชียร์ไปที่เปรสตันนอตเอ็นคิดว่าวันนี้เชลซีน่าจะทำได้เพียงแค่ชนะ 1 สกอร์เท่านั้นครับ 3 ตัวที่วันนี้ผมจ่าแตง Top4 ชอบเลยนะครับผมก็มีทางด้านของเลชเช่นะครับผมมีทางด้านของมิลวอลและก็เปรสตันนอตเอ็นครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตง Top4 ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ LINE @ตูน33วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ